อ่ะยังอยู่กันที่วงการบันเทิงเกาหลีกันอยู่นะคะ ไปแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ซุปตากัน ที่ล่าสุดเนี่ยก็ตั้งท้องลูกคนที่สองค่ะ ในวันนี้นะคะ สื่อบันเทิงหลายสำนักทั่วเกาหลีใต้ค่ะ ต่างก็พร้อมใจกันลงข่าวนักแสดงสาวฮวังจองอึนนะคะ กำลังตั้งท้องลูกคนที่สองกับสามีหนุ่มนักธุรกิจแล้วก็โปรกอล์ฟนั่นก็คืออียองดนนั่นเอง โดยทั้งคู่นะคะ ต่างก็มีความสุขกับข่าวดีที่จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาอีกคนในครอบครัว ในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างฮวังจองอึมนะคะ แล้วก็อียองดนนั้นทั้งคู่นั้นเริ่มเดทกันในปี สองพันสิบหก และหลังจากที่คบกันได้เพียงเดือนเดียวทั้งคู่ก็แต่งงานกันค่ะ โดยหลังจากที่ใช้ชีวิตแต่งงานร่วมกันได้ราวๆ แปด เดือนนะคะ ทั้งคู่ก็มีลูกคนแรกด้วยกัน แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามนะคะ ในเดือนกันยายนปีที่แล้วมีข่าวว่าทั้งคู่นั้นได้แยกทางกันแล้วก็หย่าร้างกันนะคะ เนื่องจากต่างฝ่ายต่างก็ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความแตกต่างในการใช้ชีวิตที่เข้ากันไม่ได้ ที่มันมากจนเกินไปค่ะ แต่ถึงจะอย่างไรก็ตามนะคะ ฮวังจอมอึนแล้วก็อียองดนต่างก็ยังมีความรักให้กันอยู่ โดยในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้ถอนการฟ้องหย่ากันไปนะคะ เราก็ได้ไปเที่ยวแบบ Family Trip เพื่อเป็นการสานความสัมพันธ์ที่เคยร้าวฉานให้กลับมาคืนดีกันเหมือนเดิม ซึ่งในที่สุดนะคะ ทั้งคู่ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอีกครั้ง และในวันนี้ก็มีข่าวดีค่ะ ว่าฮวังจอมอึมนะคะ กำลังตั้งท้องลูกคนที่สอง แล้วก็มีกำหนดคลอดในช่วงฤดูร้อนปีหน้าค่ะ นี่แหละคู่แล้วไม่แคล้วกันนะคะ จะเลิกกันไปแป๊บเดียวก็กลับมาท้องเลยจ้า
ครับ อา มีโซ่ทองคล้องใจอีก
<laughs>
หนึ่ง คนเพิ่มมาด้วยนะครับ ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะ